ราะว่ามันก็เจ็บหูด้วยเพราะว่าใช้เจ้าหมูใช้อะไรนะซี่โครงหลังหู ค่ะ30เลยกว่าเจ๊จะได้ถอดเฟือกออกอ่ะ อามาสวัสดีค่ะทุกคนยังเห็นหน้านี้ของเจ๊ยันสิ้นเดือนเลยอ่ะ อามาค่ะเพราะหมอยังให้ใส่เฟือกไว้อยู่นะคะ อามาทุกคนรัฐบาลไทย ใครจะรับนะคะเข้าไปรอที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยเด้อ สวัสดีจ้ะเจ๊สวัสดีจ้ะฮานอยปังมากนะคะเมื่อวานลาวหูลาวพังพินาศลาวออกอะไรก็ไม่รู้303นะคะ83ออกบ่อยมาก ดาวโจนส์วันนี้ไม่มีเนาะ อามาสวัสดีค่ะรัฐบาลไทยไม่เข้าเลยลาวพัฒนาไม่เข้าไม่ต้องเล่นนะ คะเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันอ่ะ มันก็มีเข้ามีหลุดเหรอพี่หนูก็ไม่ได้ให้หลุดทุกงวดหรอกแหมก็หลุดมา กี่งวดวะ2 งวดมั้ง 2-3 งวดอ่ะ ไม่เข้าพี่ก็พักดวงก่อนได้จ้าหรือตามคนอื่นก่อนก็ได้นะเพราะว่า ก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรอ่ะ นะคะรัฐบาลไทยดีกว่าใคร นะคะจะเอาแนวทางรัฐบาลไทยหรืออยากเข้ากลุ่มฟรีกดลิงก์ด้านล่างนะคะ จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพื่อนๆแม่ขอคนละ1แชร์เร็วและพิมพ์ว่าไทยปังปัง ลำปางอะไรดังเจต้องไปหาแล้วลำปางอะไรดังวะลำปางแคบหมู เฮงเฮงค่ะเฮงเฮงค่ะ อยากได้แม่นๆไปนอนฝันเอาเอง อันนี้จริงนะเอามันก็อยู่ที่เซนส์ของแต่ละคนด้วยนะคะ แต่งวดนี้นะก็ เด่น9อ่ะเจชอบ9อ่ะ9อ่ะ เดี๋ยวว่ากันนะเดี๋ยว ต้องไปวิเคราะห์ก่อนนะคะในกลุ่มปังไม่ไหวอ่ะสวัสดีค่ะขอคนละ1แชร์เร็ว นะคะลิงก์ด้านล่างจะสวยอีกแล้วแม่แก้จมูกใหม่เจแก้จมูกใหม่นะคะว่าจมูกเดิมมันในนี่ จะต้องสระผมอีก ไทยปังๆค่ะมาขอคนละ1แชร์ค่ะใครจะเอารัฐบาลไทยขอหัวใจรัวๆรัฐบาลไทยวันที่1ธันวาคม ใครจะเอานะคะขอคนละ1แชร์ กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะบอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนุกนะไปที่ห้องมหาเฮงค่ะ แอดมินตอบเร็วตอบไวมากค่ะมาใครที่ยังไม่เคยเข้ากลุ่มฟรีเจนุกเลยรีบกดเข้านะคะ เจว่าเจชอบ9งวดนี้เด่นอะแต่ว่าเดี๋ยวไปเคาะก่อนลิงก์ด้านล่างมหาเฮงผมตามไปแล้วโอเคเลิศ 8จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดนะใครที่อยากเข้ากลุ่มฟรีหรือจะเอาแนวทางรัฐบาลไทยเข้าไปรอก่อนนะลิงก์นี้แอดมินตอบเร็วตอบไวมากค่ะ ห้องนี้นะคะ เข้ากลุ่มไปรับแนวทางได้เลย เดี๋ยวมาไรรัฐบาลไทยนะคะด้วย เดี๋ยวคืนนี้ขอ งั้นให้เป็นพรุ่งนี้แล้วกันเพราะเจเพิ่งลงเครื่องมาแต่ว่าชอบ9นะ แต่ว่าชอบ9อ่ะ